แต่หางสวยผิวสวย พี่มนต์พูดถึงท่านหลอกจืดเท
คน
จ้าก่อนจ้าก่อนจ้าจ้าเอ้าพี่มนต์เจ้าเห็นไหมเขาทำยังไงเมื่อกี้ดึงแย่งกันใช่ไหมผมเราส่งไม่พูดถึงเนาะ
ให้ฉันยากเหรอ
ตลกจังเลย
ดูสิเยอะแยะเต็มไปหมดเลย
โอ้ล่าสุด
น่ะ
แขวนสลิงสายไฟมาเลยจ้าตั้งแต่นู่นเลยจ้ะ
เหรอ
ใช่
มาเร็วมาเอาเร็วตัวน้อยๆนั่งมองนะ
ลงมาเร็วๆลงมา
เนี่ยนะ แกะแกะแกะเหมือนจะให้เขาหน่อยสิ
เดี๋ยวเดี๋ยว ลงมาลูกมาลงมา ลงมา เร็วๆลงมาเร็วๆโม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  ล่าสุดเต็มหัวฉันแล้วจ้ะ
มันแปลกหน้าคนบ่แต่ง
เอาหยิบเร็ว จะหยิบว่าค่อยๆหยิบโอ้
อุ๊ย
หน้าไม่คุ้นไม่เอากับเรา
เออหน้าไม่คุ้น
มันชอบกล้วยดิบไง
อ๋อ
เจ้าอีกอัน
เดี๋ยวเอากล้วยดิบ
อันนั้นเอาไปต้องเป็นหวีเลยนะ
โอ้
จับมือหน่อยจับมือกันหน่อยนะ อุ๊ยมาเล่นด้วยกันเร็ว
โอ้ โอ้เก่งจังเลย
ตัวนี้เหมือนจะอิ่มเนาะไม่สน
ตัวเนี้ย อันนี้มันชอบ
มาเร็ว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  มาสิมาเร็ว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 ้
โอ ชอบกล้วยเหลือง
มันชอบมันชอบกล้วยนะ
จับมือกันหน่อย
จับมือก่อนจับมือก่อน ตัวนั้นสวยตาม มามาเลย
กระโดดมาอย่างแรง
ลงมาลงมา
เอามาแล้วเอามาแล้วเอาแล้วกลัวเพื่อนมาแย่ง
ลงมาลงโอ๊ย ก็เลยสิเสือเงี้ยว โมเมนด้วยเนี่ย ลงมาลูกลงมา หนูจะฉี่ใส่แม่อะลูก โอ๊ย ถึงฟันตรงนี้
โอ๊ยเกือบโดนเปลือกกล้วย
รู้ไหม หนีมัน
อุ้ยได้เดินดีจากเขาเขามองนะสงสาร
โอ๊ย
เขาอุตส่าห์ลงมา
ไป กลัวโดน ไปเลยไปเข้าไป
อ่ะอ่ะ มาเอาเลย เราต้องเอานี้ทิ้งก่อนที่มันจะโยนใส่หัวเรา เอาจับมือกันหน่อย
บอกให้เขาไปเลย
จับมือกันเร็ว
เอา
จับหาง
เป็นตาสั่งจังจะไปจับหางเขา
แต่อาจจะโดนเปลือกตกใส่หัวได้ มาเร็วมาเร็วใครจะเอาอีกมาเร็ว เขาช่างปีนเก่งอะไรเช่นนี้
ชอบเวลาเขาโดดมาก
มาแล้วมาแล้ว
พี่วนลงมาอีกแล้วเขาหิว
เออถ้าพี่อยู่นี่เขาจะมาไหม เอาไกลเกินไปเหรอ
เขาชอบกินกล้วยดิบตัวนี้น่ะ
อ๋อเหรอ
ใช่ มันจะแล้วแต่ตัวเนาะอู้เขามีจำนวนที่เยอะมาก แต่ถ้าเรา ยืนไม่ดีนะคะ เราก็อาจจะโดนลูกหลงได้ บางทีอาจจะเป็นฉี่หรือว่า เปลือกกล้วยนะ โอ้ ล่าสุดมีสักตัวโดด โอ้ เยอะมาก
เอามาแล้วมา
เต็มไปหมดเลย อู้ระวังค่ะ หมดแล้วตัวสุดท้าย
อยากจับหาง จับไม่โดน